เอาเมื่อคืนนี้อาฝันเห็นหนูนี่ลูก ฝันว่าน้ำมูกหนูเต็มไปหมดเลยอาล้างยังไงก็ไม่เกลี้ยงสักทีสงสัยคิดถึงหนูเมื่อวานนี้เราไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ คิดถึงอาไหมลูก คิดถึง
กินรถคันไหนมา
รู้ไหม
อ้าวคิดว่าอ้าวเอาไปกินข้าวบนหนู
<laughs> กินข้าวก่อนลูก หนูกินข้าวก่อนลูก ไป
ข้าวจะข้ามกันเร็ว
ข้าวคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาไปส่ง อยู่โรงเรียนไม่มีอะไรกินนะ
มากินก่อนลูก
โอ้คิดถึงคิดถึงเพื่อนเหรอ
กินแค่สามคำพอมะ
มากินสักคำหนึ่งก่อนลูกป่ะ จะไปแล้วเหรอ งั้นมาสวัสดีครับย่าก่อนลูกมา มาหาอานี่มา
เอาสวัสดีย่าก่อนเร็ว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 ย่าจะทำน้ำให้เร็วเร็วโอ้โหเรียกง่ายจังล้างคุณบอกง่ายสอนง่ายจังเลย
สวัสดี สวัสดีย่าก่อนลูก ไป
นมกล่องมีไหมล่ะ
มีหนูใส่ไว้ให้ละ
ก็พอแล้วแหละย่าก็ชื่นใจแล้วเอาคำเดียวเอา
บายสวัส
ไม่เอาใช่ไหม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเดินรักนะเลย
สวัสดีสวยๆลูกสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับบ๊ายบายย่า บ๊ายบาย
bye bye เรียนเก่งๆนะ
จุ๊บจุ๊บ
เออ